สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเล่นตุ๊กตาบาร์โหนนะคะ ตุ๊กตาบาร์โหนนี้วิธีการเล่น ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นนะคะ จะเล่นไม่ได้เลย มันมีเทคนิคการเล่นนะคะ มันสามารถบังคับได้ จะให้ตุ๊กตานั้นยืนบนบาร์โหนลักษณะแบบไหน ท่าอะไรนะคะ มีวิธีการบังคับอย่างไร อันนี้เราจะพาทุกคนไปดูจากผู้เชี่ยวชาญ คือผู้ที่ทำตุ๊กตาบาร์โหนขาย แล้วก็จะเล่นให้เราดูนะคะ ใครสนใจดูได้ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะคะ
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มท่าแรกนี่เริ่มเริ่มตรงไหนก่อนคะท่าท่าไหนก่อนคะ
อ่า ท่าท่าแรกเลยก็คือขาเดียวปุ๊บนี่
ขาเดียว อืม
สลับมาฝั่งนี้บ้างปุ๊บ นี่ แล้ว
อืม
สลับขาอ่า
ก็ คู่
เออ
คู่
นะ
ได้อีหลีไปแล้ว
แล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็เหยียบเชือกนี่นะ
โอ้ปรมาจารย์เลยนะ
อืม
<laughs> เหยียบเชือกของขาเหยียบเชือกขาเดียวอยู่ที่จังหวะการบีบของเราล่ะ
ตุ๊กตุ๊กตาบาโหนี่
บีบบีบนี่คือมือตรงนี้
อ่ามือมือมือ
กำหนด
เป็นการฝึก
บีบ ดูฝึกกล้ามเนื้อมือคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหน็บชานิ้วล็อกมันจะผ่อนคลายได้
อืมฝึกฝึกฝึกบีบ
เนี่ยบางคนเป็นจะไปผ่าเขายังไม่ต้องผ่าเลยเอานี่ไปเล่นเล่นอย่างป้าเงียบเนี่ย
อืม
อืม
นัดหมอนัดผ่าแล้วนะ บอกโอ้ผ่าทำไมของเรามีดีอยู่ที่บ้านก็เลยเอาตุ๊กตาไปบีบบีบเล่น
อืม
มันก็เลยไม่ต้องผ่าเลยเห็นไหมสลับซ้ายสลับขวา
อืม
เนี่ยครบแล้วครบ
แล้วท่าเมื่อกี้ มีมีมันมีทั้งหมดกี่ท่าหกท่าใช่ไหมคะ
หกท่าครบแล้วเมื่อกี้พอขึ้นขาซ้ายขึ้นขาขวา
อืม ท่าท่าที่หนึ่งขึ้นขาซ้ายขาขวา
เนี่ยเห็นไหม อ่าอ่า
แล้วเลเล
นี่เห็นไหม
อ๋อนี่คือข้างหลัง
หน้าหลังได้หมดแล้วครับ
อืม
นี่
อืมอันนี้อยู่ที่น้ำหนักมือ
นี่ ท่ายากสุด <laughs> คืออันนี้
อืม
นี่นี่ธรรมดาธรรมนี่นี่ก็ยากลองลงมาขาเดียวเนี่ยเหยียบเชือกขาเดียว
อืม อืม
เอ๊ะเขามีเขามีเขามีจัดแข่ง ตุ๊กตาโหน
บีบมือ
ของของบ้านนาต้นจั่นเรา
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าอันนี้เราเน้นขายให้นักท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืม
แต่ที่มีคนเอาไปแข่งมีอยู่คือบริษัท
โอเค
อืม
บริษัทเขาเหมาไปสี่ห้าตัวบอกเอาไปให้ให้พนักงานแข่งขันกัน
อื
ใคร
<laughs> ผม
ม
บังคับได้เยอะกว่าคนนั้นก็จะได้รางวัล
เออ
อืม
ก็เป็นการฝึกให้เด็กเนาะ
อ่าฝึกให้เด็กบางทีก็บางคนเขาก็ซื้ออย่างหมอหมอกายภาพบำบัดเขาก็ซื้อไปไปให้คนไข้
อืม
ให้คนไข้บริหารแล้วก็บางทีทางโรงเรียนก็เหมือนกันอ่ะ ซื้อไปให้เด็กๆฝึกสมาธิกันอะไรพวกนี้
ดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะเนาะ
ไม่ไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย
อืม
ตุ๊กตาบาโหนที่เราเอามาให้ท่านดูคลิปนี้นะคะ อันนี้เราไปเที่ยวที่ โฮมสเตย์บ้านนาต้นจั่นอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านนาต้นจั่นนะคะถ้าใครสนใจ อยากไปดูตุ๊กตาบาโหนให้ search คำว่าตุ๊กตาบาโหนลุงเสงี่ยมนะคะตุ๊กตาบาโหนลุงเสงี่ยมบ้านนาต้นจั่นท่านก็จะได้ข้อมูลและท่านก็สามารถไปชมนะโฮมสเตย์วิถีชีวิตของคนบ้านนาต้นจั่นได้จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายเลยนะคะใครอยากได้สนใจอยากซื้อก็ search เน็ตดูที่บ้านลุงเสงี่ยมนะคะใช้คำว่าบ้านลุงเสงี่ยมตุ๊กตาบาโหนนะคะอันนี้อาจจะมีหลากหลายจะมีหลายราคานะคะตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อยบาทอันนี้แล้วแต่ว่าท่านจะชอบขนาดใหญ่ขนาดเล็กอันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ